โทรวิดีโอคอล Line แล้วภาพแตกภาพไม่ชัดแก้ยังไงดี สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการแก้ไขปัญหา หากโทรวิดีโอคอล Line แล้วภาพแตกภาพไม่ชัด จะแก้อย่างไรดี วันนี้ฟ้ามีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับการโทรวิดีโอคอล Line นะคะ ก็จะสามารถใช้งานผ่านเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ และผ่านสัญญาณ Wi-Fi ได้ค่ะ และฟังก์ชันการโทรวิดีโอคอล Line นะคะ ยังสามารถใช้งานได้เนี่ยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายในการโทรอีกด้วยค่ะ จึงทำให้ผู้ที่ใช้งานสมาร์ทโฟนหลาย ๆ คนนะคะ ก็ได้ใช้งานบนแอป Line เนี่ยเพื่อโทรวิดีโอคอล Line กับเพื่อน ๆ กันอยู่บ่อยครั้งค่ะ แต่ในการโทรวิดีโอคอล Line นะคะ ก็อาจจะพบปัญหาค่ะ การโทรวิดีโอคอล Line แล้วภาพแตกภาพไม่ชัดนั่นเองค่ะ ซึ่งในการแก้ไขของปัญหานี้นะคะ ก็คงจะแนะนำว่าให้ผู้ใช้งานแอป Line ค่ะทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi บนโทรศัพท์มือถือก่อนค่ะ เพราะบนแอป Line นะคะ จะสามารถตั้งค่าให้การโทรวิดีโอคอล Line เนี่ยให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดสูงได้ โดยการใช้งานผ่าน Wi-Fi นั่นเองค่ะ และวิธีการตั้งค่าให้การโทรวิดีโอคอล Line นะคะ ให้ภาพเนี่ยมีความละเอียดสูง ก็สามารถทำได้ง่ายตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ให้เรานะคะเข้าไปที่แอป Line ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเลือกการตั้งค่าค่ะ และแตะที่โทรค่ะ และเลือกคุณภาพของภาพวิดีโอคอลค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเปิดสวิตช์วิดีโอคอลด้วยภาพ HD เมื่อใช้ Wi-Fi เท่านั้นได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถโทรวิดีโอคอล Line นะคะ ให้ภาพเนี่ยมีความชัดได้แล้วค่ะ หากชอบ trick ดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆ เทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo dot T V ได้เหมือนเดิมค่ะ